โครงการพระราชดำริหรือว่าหมอถนนเพื่อช่วยผู้หญิงท้องแก่ที่กำลังจะใกล้คลอด
อ่า ครับ
แล้วก็คลอดบนถนนนะคะ ซึ่งเขาเรียกกันว่าหมอถนนนั่นเอง ล่าสุดทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพิ่งมอบรางวัลให้กับสุภาพบุรุษจราจรให้กับดาบตำรวจมานะตำรวจจราจรที่ทำคลอดทารกมาแล้วเท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่ฮะ
57 ครั้ง
50คือเอาจริงๆคือให้ชีวิตเด็กน้อยเนี่ย57ชีวิต
ใช่ ซึ่งถือว่าเป็นสถิติการทำคลอดที่มากที่สุดของกองบังคับการตำรวจจราจรที่เคยมีมานะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาจะมาทำคลอดให้เราดูในรายการ
แหม
ว้าย
มาทำกันให้เห็นสดๆเลย ขอต้อนรับหมอถนนดาบตำรวจมานะจอกโคกและดาบตำรวจสุพจน์กาวินค่ะ
โอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โหมาแล้วนะฮะ นี่ไงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ไงนี่ไง นี่ไง
ดาบตำรวจ
ดาบตำรวจมานะกับ
สุพจน์
สวัสดีครับ
ดาบตำรวจสุพจน์นะครับจาก นี่ทั้งสองท่านเลยนะฮะ
ค่ะ
ทำคลอด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วกี่ครั้งนะคุณธัญญาฮะ
สวัสดีครับ
57 ครั้งด้วยกันเชิญนั่งเลยค่ะ
57
มานั่งสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า
จับตัวได้เลยนะครับจ่าครับ
ก็ไม่ใช่หมายถึงว่าก็เป็นตำรวจผู้ชายดีนี่ไม่ได้เป็นตำรวจเก้งนี่
จะไปแกล้งอะไรนะเจ๊เออ
แล้วทำไมไปทำคลอดมายังไง57ครั้ง
เออ
ยังไงคะ ยังไง
ถามดาบมานะขออนุญาตเรียกว่าดาบมานะหรือกันนะฮะ
ครับ
เป็นผู้ชายทั้งแท่ง อยู่ดีๆไปทำคลอดให้ผู้หญิงไม่รู้สึกเขินไม่รู้สึกอายไม่รู้สึกกระตุกกระติกอะไรบ้างเหรอ
ไม่ครับก็คือมันถือว่าเป็นเรื่องสำหรับผมนั่นก็คือ มันธรรมดาของร่างกายครับ
ค่ะ
อืม
แล้วคือ
ครับ
ดาบมานะคือมีภรรยา
ครับ
ครับ
แล้วภรรยาว่าอะไรไหมคะ
ภรรยาว่าไงบ้าง
ไปทำคลอดให้ผู้หญิง หลายครั้งเนี่ย
เขาก็ยินดีเขาก็ว่าเป็นเรื่องดีครับได้ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับ
ค่ะ
ได้บุญใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คือตอนแรกเนี่ยดาบสุพจน์เนี่ยจะเป็นคนทำคนเดียวก่อนถูกไหมฮะ
เมื่อวานนี่ทำเองเลยเมื่อ
ใช่ไหม
อ๋อ
วาน
เอา
เมื่อวาน
เมื่อวานทำเอง
คนเดียวเลย
นี้ทำเพิ่งทำมา
เลย
นี่
สดๆร้อน
สดๆร้อนๆเมื่อวาน
ครับ
ๆเหรอคะ
ครับ
แล้วมีทีมเยอะไหมครับในการทำนี่
ก็ คนไหนใกล้ก็ไปก่อนเลยครับ ก็จะไปสมทบกันทีหลัง
ครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องเรียนมาพิเศษไหมคะในการทำคลอดเนี่ย
ครับผมต้องเรียนครับ
ต้องเรียนไปเรียนอะไรยังไงอะคะ
ครับก็คือเริ่มแรกนี่ก็คือที่ปี 2540 ก็ที่กองบังคับการตำรวจจราจรครับก็
ค่ะ
ครับ
อบรมปฐมนิเทศให้ตำรวจจราจรทั้งหมดแล้วก็มีหัวข้อปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็มีหัวข้อช่วยคลอดฉุกเฉินเพราะว่าช่วงนั้นระหว่างเราปฏิบัติหน้าที่เนี่ยพอรถมันติดมากๆแล้วมันไม่มีเฉพาะการจะโบกรถอย่างเดียวมันจะมีคนเจ็บคนป่วยมาด้วย
อืม
จริง
ค่ะ
แล้วก็พอเจอเหตุการณ์จริงปุ๊บแรกๆตำรวจก็จะยืนดูแล้วก็ เฮ้ยไปได้ไม่ได้อย่างเงี้ยก็ปล่อยไปตามยถากรรมอย่างเงี้ย
อืม
พอมี มันมีเหตุเพราะว่าเพราะฉะนั้นทางผู้บัญชามองเห็นแล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะเกิดเป็นอันตรายต่อประชาชนแล้วก็ให้ไปอบรมซะเลยเพราะตำรวจอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ฮะ
ก็
มากกว่า
ครับ
คือตั้งเป็นทีมขึ้นมาทีมหนึ่งเลยใ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ครอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุคือหมายถึงใครจะใกล้คลอดใกล้อะไรก็ไปถึงนั้นตรงนั้นเลย
ใช
ครับ
อื่
โอ้โห
ม
แล้วปกติ1 เดือนครับผมจะมีคลอดทีกี่คนฮะ
ก็มีครับอย่างน้อยก็2รายต้องมี
ต้องมีออเดอร์อย่างน้อยต้องมี2ราย
สองมี
ครับครับเพราะว่าแต่เดือนนี้จะมาก เดือนนี้เดือนที่ติดเดือนนี้มากเลย
ทำไมเดือนนี้ถึงสถิติมากครับคนเกิดมีอารมณ์หรืออะไรฮะ
เกี่ยว
ทำไม
อัน
ไหมเนี่ย
คนคลอดเยอะครับ
นี้มันเป็นธรรมชาติครับเป็นธรรมชาติ
เกี่ยวไหม
มันเยอะ
ครับ
ต้องถามดาบมานะอย่างนี้เพิ่งได้รับรางวัลสุภาพบุรุษ จราจร
ครับ
อืม
สุภาพบุรุษจราจรนะฮะกับสถิติ57ครั้ง
ครับ
ในการทำคลอดทั้งหมดรวมแล้วกี่ปีฮะ
ตั้ง18 ปีครับผมอยู่ตั้งเข้ามาจาก ปี 2540 เป็นต้นมาครับ
ค่ะ
ก็พออบรมปุ๊บก็ได้ช่วยเหลือมาต่อตั้ง18 ปีด้วยอายุราชการแล้วก็
โอ้
จำนวนปีด้วยครับอยู่มากครับครับ
โห แล้วอย่างนี้เราต้องมีอุปกรณ์ติดตัวไว้ใช่ไหมคะในการทำคลอดเนี่ย
ใช่ครับเพราะว่าพวกเราจะติดอยู่ท้ายรถตลอดเวลา
ขอไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
มีอะไรบ้างอะคะ
ได้ครับ
อยากเห็นนะมี
ขอไปดูสักนิดหนึ่งได้ไหม
อ่ะเดี๋ยวผม
ไปดูกันไปดูกัน
ฮะเราไปดูกันสักหน่อยว่า
ได้ครับ
อุปกรณ์ที่ตำรวจปกตินอกจากใบสั่งที่ติดรถแล้วเนี่ยนะฮะ <laughs> มีอะไรบ้างนี่สำหรับตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริเนี่ยนะฮะ
นี่
นี่แหละครับ
<coughs> นี่ดูนี่ มีอะไรบ้างครับตรงนี้
อันนี้ก็คือในกล่องนี้จะเป็น ชุด
ขออนุญาตยกขึ้นมาได้ไหมฮะนี่นะฮะ
อ่ะพี่มา
ชุดนี้จะเป็นชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ
อ่า
อ๋อก็คือมียาสามัญนั่นแหละ
ใช่ครับก็จะมีพวก ผ้าพันแผลนะครับผ้าทำอันนี้ก็จะเป็นมียาสามัญจะเป็นพวกยาดมยาหมองอะไร
ค่ะ
ยาดองยาหม่องซึ่งต้องเป็นนี่
พวกนี้ ใช่ครับอันนี้จะเป็น
ผ้าก๊อซ
ผ้าก๊อซสำหรับไว้ห้ามเลือดพันแผล
ฮะ
ค่ะ
โอ้
ห้ามเลือดนะครับอันนี้สำลีนะ
สำลีเอ่ย
มี
ใช่ครับ
ถุงมือเอ่ย
ถุงมือ
ใช่ครับ
ซึ่งพวกนี้ต้องผ่านการทำความสะอาดอย่าง มากๆเลยล่ะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เจ๊นี่
อันนั้นคืออะไรฮะน่ะ
อีกถุงหนึ่งอันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นชุดช่วยคลอดครับเขา
ชุดช่วยคลอด
ช่วยคลอด
ชุดนี้จะปลอดเชื้อเลยครับ
ชุดทำคลอดเลย
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้ก็คือใช่ครับอันนี้ผ่านการฆ่าเชื้ออันนี้ก็
ปลอดเชื้อแล้ว ค่ะ
จะมีที่โรงพยาบาลของโรงพยาบาลตำรวจก็โรงพยาบาลกรุงเทพสนับสนุนให้ครับ
ค่ะ
โอ
เพราะว่า
เอา
้
ทุกเซตนี่ผ่านห้องปลอดเชื้อทั้งหมดแล้วก็ก่อนจะออกมาเนี่ยต้องแพ็คมาเรียบร้อย
ครับ
สาธิตเลยไหมคะ
เอา ดีกว่ามีอุปกรณ์ครบแล้วเดี๋ยวให้คุณพี่วันนี้สาธิตการทำแท้งทำท้องเลย
สาธิตเลยดีกว่า
เอาทำต่ออีก
การทำคลอด
ทำท้อง การทำท้องเลยอ่ะขอเชิญทีมงานครับคุณแอร์ครับผมตอนนี้
อ่ะ
นี่ฮะ
ท้องได้ประมาณ8 เดือนแล้วนะครับเชิญครับคุณแอร์
นี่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  นี่อ่ะสวัสดีนะฮะคุณแอร์
ท้องไม่มีพ่อนะครับคนนี้ครับหันหน้าเลยครับผม
อ่านหน้ากล้องๆหน่อยนะนี่
เป็นทีมงานของเรานะคะวันนี้จะมาเป็นหนูทดลอง
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเล่นทำการแสดงด้วย
ยังไงจ๊ะ
ต้องทำเป็นปวดท้องด้วย
อ่ะ
acting เขา
สมมติ
มาตรงกลาง
โอ้โหอันดับหนึ่งเจ๊คนนี้
ผู้กำกับแจ็คพร้อม
พร้อมครับ
ดารานักแสดงพร้อม
พร้อมครับ
ผู้กำกับอยู่ด้านนู้นนะฮะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวคุณตำรวจพร้อมนะฮะเราจะทำการสาธิตกันต้องทำเป็นปวดท้องใกล้คลอดด้วย
ครับอ่ะอุปกรณ์ ได้ ได้
อ่ะนับคิวมา
action
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนางร้องโอ๊ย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 
โอ๊ยด้วยนะโอ๊ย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 
อุ้ยอุ้ยคนท้องคน
นางร้องโอ๊ยนะฮะ
เอา
ท้องอุ้ย
นางร้องโอ๊ยนะนี่
สวัสดีครับเดี๋ยวคุณนั่ง
อุ้ยอุ้ย
ปวดท้อง
ได้ครับนั่ง
เดี๋ยวนะครับ
ปวดท้อง
เลยครับนั่ง
เดี๋ยวนะครับ
ปวดท้อง
ครับนั่งครับนั่งครับ
อุ้ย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 
นี่
โอเคนั่งเลยครับ
ได้ไงต่อฮะ
เดี๋ยว
นี่ขาใช่ไหมครับ
นอนนะครับนอนนะครับ โอเคครับ
อ่า
โอเคครับ
ดังปวด
สบายแล้ว
เดี๋ยว
ท้อง
นะครับ
โอเคครับ
เอาเลยอันนี้
เดี๋ยว
นี่ไงนี่
ใกล้แล้วครับ
ใจเย็นนะครับใจเย็นหายใจลึก
ฮะ
ใจเย็นๆนะ
ยาวนะครับเดี๋ยวชันเข่าชันเข่านะ
เห็นแล้วครับ
หายใจ
ครับชันเข่านะครับชันเข่านะครับ
หัวเด็กออกมาแล้วครับหัวเด็ก
หัวเด็กยังฮะยังฮะ
เดี๋ยวพี่
เห็นผมเด็กแล้ว
ไหนฮะ
ผมเด็ก
ผ้าไว้
ไหนฮะ อ่ะสมมติตอนนี้มีคนต้องอย่างแรกต้องเอาผ้ามาคลุมก่อน
เห็นผมเด็กกัน นี่ครับยังไงครับอย่างแรกขั้นตอนอันดับแรกสมมติคนปวดท้องปุ๊บยังไงครับพี่
ต้องร้องด้วยนะฮะต้องร้องด้วยนะฮะ
ลองเลยครับคุณแอร์เล่นด้วย
โอเคครับเดี๋ยวนะครับ
ผู้กำกับดูด้วยนะฮะ
ครับเล่นเงินนะครับ
นะ
เดี๋ยวเอา
ร้องครับ
ร้องนี่ อันนี้คือผ้ารองอะไรครับ
โอเค
อันนี้คือผ้ารองคลอดครับ
เพราะ ลองคลอดก็เด็กหลุดออกมา
อ๋อผ้ารองคลอด
วิธีแรก
ไง
อ๋ออย่างแรก
ผ้ารองคลอดมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็เอาผ้านี้เอา
คุณแอร์ร้องได้เลยครับ acting ดีๆเลย
ดี
ร้องครับ
นะฮะหลังจากนั้นปุ๊บอันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้ผ้ารองคลอดนะครับเป็นการเปื้อนครับ
อ๋อสำหรับตอนเผื่อตอนที่เด็กจะคลอดออกมาถูก
ลองเลือด
ใช่ครับ
ต้องไหมครับ
ลองอะไร
ใช่ครับ
ลอง
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะมีน้ำ
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
เมือกน้ำอะไรออกมาก่อนน้ำค่ำ
อ๋อ
น้ำคล้
ครับ
เวลาน้ำคร่ำจะไหลออกมาก่อน
เอา น้อง
ครับผม
ใช่ครับ
นี่นะฮะ
แล้วก็สมมุติว่าตอนนี้ พี่
คุณพี่สาธิตบอกคนไข้เลยสมมติ
ปูผ้า
อ่ะ
เขาปวดท้องจริง
สมมติว่า
เด็กออกมาแล้ว
น้องคลอดมาครับน้องคลอดมาครับ
น้องคลอดมาแล้ว
น้องคลอดมา
คือ
ปุ๊บ
พอตอนเด็กเนี่ย พอเขาคลอดมาเขาจะคว่ำหน้านะครับ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็จะ พอเขาผ่ามาเนี่ยปุ๊บเขาจะหมุนขึ้นมาครับ
ค่ะ
หน้าเขาจะหมุนมาแล้ว
อือหือ
พอขั้นตอนต่อไปเนี่ย
ขาบังนะคะตอนนี้ขาคุณแอบบัง
ผู้กำกับสั่งคุณแอนนะฮะ
ลูก
ขาคุณแอร์ครับ acting ร้องนิดหนึ่งนะครับ
ผู้กำกับแจ้ง
พอเด็กออกมาแล้ว
เราก็จะใช้ลูกยางแดงครับ
เด็กออกมาปุ๊บอ่ะ
ปุ๊บเราก็ใช้ลูกยางแดงครับ
ลูกยางแดง
นะครับโดยการบีบไล่อากาศเข้าไป
กล้องไม้
บีบไล่
ก่อนนะครับ
ใกล้เลยครับมาแล้วครับ
อากาศ
แล้วก็สอดเข้าไปในปากของเด็ก
ในปาก
อ๋อคือบีบให้อากาศกับเด็ก
เอาพวกน้ำ
ใช่ครับ
น้ำ
คร่ำ
ไม่
คร่ำ
ใช่
อะไรออกมาใช่ไหมคะ
บีบแล้วก็ดูดออกอะ
ดูด
ก็คือ
อ๋อ
ออก
บีบก่อนแล้วก็สอดเข้าในปากของเด็กแล้วก็ปล่อย
ค่ะ
อ๋อ
นะครับแล้วก็
โอเค
บีบทิ้งนะครับ
ทิ้ง
บีบปุ๊บ
ดูในปากเสร็จ
เอาน้ำอะไรออกนะครับอีกทีฮะ
เอาน้ำ
นั่นน้ำค่ำ
น้ำคร่ำพวกอะไรอยู่ในตัว
น้ำข้ามอ๋อ
พวกสารคัดหลั่งก็ของเหลวครับแล้วก็เพราะว่าเราต้องดูที่ปากก่อน
เอ๊ะคน อ๋อ
ปาก
เพราะว่า
แล้วค่อยจมูกใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าจุดนี้จะรับอากาศได้มากที่สุด
อ๋อ
เพราะว่าเขาจะเน้นมากเพราะว่าพอเด็กพอคลอดมาปุ๊บเนี่ยเขาต้องหายใจในตัวเขาเองละ
ครับเอ๊ะแม่เด็กตายหรือ
อืม
เป็นสำคัญ
ยังฮะตอนนี้
ยัง
มากเลยนะครับ
ยังนะฮะยังนะฮะยังนะฮะ
อยู่ครับยังอยู่
เพราะว่าตอนเนี้ย ปุ๊บ เขาต้องหายใจตัวเขาเองเพราะฉะนั้นเราต้องทำทางเดินหายใจเขาให้โล่งให้มากที่สุดเพื่อเขาได้รับอากาศให้เพียงพอนะครับแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเขาช่วงนี้ถ้าเขาได้รับอากาศเพียงพอเนี่ยมันจะมีปัญหาต่อ ระบบสมองของเขา
อ๋อ
ค่ะอือหือ
ครับออกซิเจนนะครับเพราะฉะนั้น
ตรงนี้ถือว่าเป็นช่วงสำคัญที่สุด
ใช่
แล้
เพราะฉะนั้น
ครับ
วใส่สะดืออะคะ
โอ้โห
แล้วก็ดูดที่จมูก
ไม่น่าเลยแม่เด็ก
เนี่ยครับ
หลังจากนั้นก็คือให้อากาศกับเด็กปุ๊บเนี่ยนะฮะ
พี่ขอผ้าก๊อซ
เราก็ต้องตัดสายสะดือ
ยังไม่ตัดครับ
ยังไม่ตัดนะฮะ
เราต้องใส่ไอ้อันนี้ไว้ก่อนครับ
ใส่อะไรก่อนครับ
ไอ้ตัวหนีบที่หนีบ
ทิปหนีบครับ
พี่ขอผ้าก๊อซขอผ้าก๊อ
สายสะดือ
อ๋อเราต้องหนีบสายสะดือก่อน
ซนะครับ เมื่อเรา ดูการหายใจเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราก็ใช้
ครับ
เช็ดตัวเด็ก
เช็ดตัวเด็ก
โดยเช็ดนะครับ เช็ดที่ศีรษะลงไปครับเช็ดไปเรื่อยครับ
ครับผม
ครับ
แล้วเราก็เช็ดไปที่ตัวนะครับเช็ดแล้วก็พลิก ช่วงนี้นะครับ
อือหือ
พลิกก่อนนะครับเพื่อให้เขาตัวเด็กแห้งเขาจะได้อากาศตัวเขาจะไม่เย็นเขาจะได้รับความอบอุ่นให้ร่างกาย
ครับพี่
ค่ะ
ของเขาใช่ครับนะครับเมื่อเราเช็ดร้อยปุ๊บนะครับเราก็ต่อไปก็เป็นการห่อหุ้มตัวเด็ก
ให้แม่เขาดูนิดนึงไหมฮะ
ครับที่
<laughs>
โอเคนะครับ
ห่อหุ้ม
ห่อหุ้มตัวเด็ก
อ๋อห่อหุ้มเด็ก
เด็ก
ครับเพื่อให้เด็กได้รับความอบอุ่นนะครับ
ก่อน
แล้วสายสะดือก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับสายสะดือจะไม่ตัดครับ
ยังไม่ตัดครับ
เราจะ ใช้
เราก็ห่อหุ้มตัว
คลิปไว้เฉย
ก็คือไปตัดที่โรงพยาบาลอย่าง
เด็กก่อนครับ
นี่วิธีห่อดูดีๆนะครับนี่นะครับ
นี้เหรอคะ
ได้รับห่อตัวเด็ก
ปึ๊บ
ก็คือตรงนี้ก็คือให้เด็กปลอดภัยไว้ก่อน
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วแม่ล่ะคะเสร็จแล้วก็ไปต่อที่โรงพยาบาลอีก
ใช่ครับ
ทีนึง
ถ้าคุณหมอยังไม่มาหรือพยาบาลยังไม่มาเราก็ให้คุณ
ค่ะ
ฮะ
แม่อุ้มไว้ก่อนให้ความอบอุ่น
ในระหว่างที่ก็จะรอรถพยาบาลมานี่คือเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
โอเค
ครับผม
ใช่ครับ
นะฮะ
งั้นลูกออกมาแล
ลูกแต่เด็กยังไม่รู้ใช่ไหมว่าแม่ตายแล้วนะ
้ว <laughs>
ดูผ้าคลุมเลย
พอปุ๊บ หมอเพื่อกันตอนนี้ปุ๊บแล้วเราต่อไปเราก็จะดูที่ สายสะดือครับสายสะดือครับโดยการนะครับ
ค่ะ
แม่เล่นดี
ต้องทำอะไรต่อคะกับสายสะดือ
ก็คือ หนีบสายสะดือหนีบล็อกไว้ก่อนครับ
อ๋อเราต้องล็อกไว้ก่อนจะไปตัดที่โรงพยาบาล
ใช่ครับ ใช่ครับขั้นตอนการตัดก็คือให้
ครับ
แพทย์เป็นผู้ตัด
ให้คุณจะปลอดภัยกว่าถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าตัดปุ๊บเนี่ยช่วงนี้ถ้าอุปกรณ์เราไม่สะอาดเพียงพอเนี่ยเชื้อโรคจะเข้าไปได้ง่าย
อ๋อเข้าไปในตัวเด็กใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อโอ
คะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นให้แพทย์ผู้
เค
อ๋อ
ตัดเราแค่หนีบล็อกไว้เพื่อเป็นการตัดวงจรไม่ให้ของเหลวในสายสะดือเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ไหลไปเข้ามา
โอ้
ผมถามนิดนึงผมให้เจ๊กับพี่ธัญญาทายนะสะดือเนี่ยเป็น
ครับ แล้วเมื่อแล้วปุ๊บนะครับ
ยังไงต่อครับ
แล้วก็ยกเด็กให้คุณแม่
เดี๋ยวคุณแม่ยังไงฮะ
คุณแม่ตายแล้วครับ
คุณแม่ตื่น
คุณแม่ตื่นก่อน
คุณช่วย คุณแม่เปิดหน่อย
คุณแม่รับลูกหน่อย
คุณแม่ตื่นครับ
คุณแม่ง่วงครับคุณ
ค่ะรับลูก
คุณแม่
แม่ง่วง
หน่อย
รับน้องรับน้องรับ
ไป
โอ้ดู
น้องไว้
อุ้มเด็ก
อ๋อให้คุณ
ก่อนนะครับ
ยิ้มยิ้มนิดนึง
แม่
ดีใจเลย
เล่นกับลูกหน่อยเล่นกับลูกหน่อย
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่า
โอ้โหดูหัวเด็ก
มีคุณแม่ใกล้คลอดแล้วไปโรงพยาบาลไม่ทันจะสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
หมายเลขของตำรวจก็191
ครับ
191
191เลย
นะครับก็แล้วก็ศูนย์กู้ชีพนเรนทรหรือศูนย์นเรนทรก็1669
ค่ะ
ครับ
1669 สามารถโทรได้เลย
เดี๋ยวอันนี้จะเบอร์ โทรได้ทั่วประเทศเลยครับ
แม่
ค่ะ
มาแล้วฮะ
เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณดาบตำรวจมานะและดาบตำรวจสุพจน์มากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณมากๆขอบคุณคุณแอร์นะคะ
ครับ
คุณ
คุณแอร์ครับคุณแอร์ WOODY เวิลด์ลุกออกลุกไม่ขึ้นครับคุณแม่
แอร์นะฮะ
มาคุณแม่ครับ
คุณแม่ลุกหน่อยนะ
โอ้โห
เอาอย่างนี้แล้วกันครับท่านผู้ชมฮะนี่คือขอแสดงความยินดีกับ ดาบมานะด้วย
ครับ
57 ชีวิต57 การทำคลอดทำมาแล้ว
ตื่นมาคุย